สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คือวันพุธที่ 6 พฤศจิกา 2567 นะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วละเนาะ แต่หมอกเยอะมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ จะมาต่อคลิปที่แล้วค่ะ ก็คือทำไมรัฐบาลชุดนี้จึงเห็นความสำคัญต่างด้าว พม่า เขมร ลาวนะคะ เวียดนาม หรือทุกๆประเทศนั่นแหละค่ะ เห็นความสำคัญมากกว่าคนไทย สิ่งที่เห็นก็คือ เมื่อให้สัญชาติคนเหล่านั้นแล้ว ได้สิทธิเท่าเทียมคนไทยทุกอย่าง พอได้สิทธิเท่าเทียมคนไทยทุกอย่างแล้ว คนที่เคยทำผิดกฎหมายมา ไม่ว่าจะคดีอะไรก็แล้วแต่ร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง แต่มีกฎหมายอยากจะให้คนเหล่านั้น สะอาดขาวบริสุทธิ์ไม่มีด่างพร้อยไม่มีมลทิน คือ ปัดความสกปรก ความผิดใดๆทุกอย่างให้ขาวสะอาดนะคะ คือไม่มีมลทินใดๆเลย ถ้าเป็นคนไทยภายใน 5 ปีไปแล้ว คุณจะทำผิดอะไรมาก็แล้วแต่คือ จะไม่มีความผิดเหล่านั้น จะไม่อยู่ในระบบในการกระทำความผิด แต่คนไทยไม่มีสิทธิ์ คนไทยที่ทำผิดกฎหมาย ประชาชนคนไทยนะคะ ผิดกฎหมายเสพยาก็เข้าไปติดคุก ออกมาก็มีประวัติว่าเคยเสพยา ไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะไปลบล้างนะคะ ว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดสิ่งนั้น แต่กับคนต่างด้าวทำไมรัฐบาลชุดนี้ จึงจะให้เขาพ้นมลทินไม่มีประวัติว่าตัวเองกระทำความผิดมาในระบบเลย ล้างมลทินออกให้หมดเลย นี่คือความอัปยศของคนไทยนะคะ ที่รัฐบาลกำลังจะผลักดันให้คนไทยไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมต่างด้าวเลย ใช่หรือไม่ คนไทยลองกลับไปคิดดูนะคะ ถ้ามีการล้างความผิดให้กับต่างด้าว ที่จะได้สัญชาติไทย รถ 10 ล้อนะคะ พอดีอยู่ข้างนอกเนาะ อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรดังเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคน นี่แหละค่ะทำไมรัฐบาลชุดนี้จึงจะผลักดันให้ต่างชาติต่างด้าวเหล่านั้น ถูกกฎหมาย ล้างผิด ล้างความผิด ล้างมลทินต่างๆ โดยไม่มีอยู่ในระบบเลยว่าคุณกระทำความผิดอะไรมาบ้าง ต่อให้คุณเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะคะทำผิดกฎหมายภายในประเทศอื่น ประเทศที่เขาจากมานะคะ ทุจริตฉ้อโกง อะไรก็แล้วแต่ จะให้มาเป็นคนไทยแล้วขาวสะอาด มันคือความปลอดภัยของคนไทยไหมล่ะ ถ้ารัฐบาลทำอย่างนั้น เพราะคนเหล่านั้นก็เคยทำผิดมา แต่จะมาให้ขาวสะอาดในประเทศไทย แล้วคนไทยล่ะ นะคะ สิทธิ์ทุกอย่างได้เท่าคนไทยหมด สิทธิ์เหนือกว่าคนไทยก็คือล้างมลทินต่างๆ ไม่ให้มีในระบบว่าทำผิดกฎหมายมาเนี่ย อันนี้คืออันตรายมาก ความมั่นคงในประเทศมันจะคงเหลืออยู่ไหม ถ้ายังมีแนวความคิดแบบนี้ ถ้ายังจะบริหารประเทศไปในรูปแบบนี้ คนไทยทั่วทุกภูมิภาครับได้ไหม มันก็มีคนไทยบางคนนะที่เข้ามาบอกโอ้เย่เย่ดีใจเหลือเกิน เชื่อมั่นในรัฐบาลชุดนี้ว่าเป็นคนดีทำดี ถ้าดีจริงจะมีการทุจริตฉ้อโกงเกิดขึ้นและโดนคดีติดคุกติดตารางจนต้องหนีออกนอกประเทศไหมนะคะ ถ้าดีจริงมันจะฮุบที่ดินสงฆ์ไหม ถ้าดีจริงอะถามหน่อยนะคะ ทั้งๆที่ดินสงฆ์ไม่ควรจะเป็นของใครมาบริหาร มันควรจะเป็นธรณีสงฆ์นะคะ ในส่วนนั้นไหม นี่แหละค่ะ คือนิสัยคนไทย เห็นคนมีเงินหน่อย เชิดหน้าชูตาว่าเขาดี แต่ไม่มองภายในอนาคตข้างหน้าว่าคนในสังคมคนในประเทศไทยจะมั่นคงได้แค่ไหน หากรัฐบาลยังสนับสนุนต่างด้าวมาเป็นคนไทยและยกเลิกการกระทำผิดต่างๆ ให้ขาวสะอาด ไม่มีการกระทำความผิดในระบบของประเทศไทย ในอดีตคนเหล่านั้นทำผิดอะไรมา รัฐบาลจะยกเลิกให้หมดเลยว่าคุณไม่เคยทำอะไรผิด คุณจะมาเป็นคนไทยอย่างขาวสะอาด เกือบครึ่งล้านนะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน แล้วถ้าทำครึ่งล้านนี้ไปได้เนี่ย อนาคตจะมีคนอพยพเข้ามาอีกมากมายขนาดไหนที่จะมาเป็นคนไทยได้สัญชาติไทยได้สวัสดิการต่างๆ ได้ทุกอย่างเท่าเทียมคนไทยเหนือคนไทยโดยการล้างมลทินการกระทำความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต นี่คืออะไรคะ สังคมไทยเรายอมรับสิ่งนั้นหรือ คนไทยยอมรับสิ่งนั้นหรือคะ หนึ่งในนั้นคือ My Love ไม่รับค่ะ ไม่รับใดๆทั้งสิ้นเลยการกระทำเหล่านี้ที่จะเอาต่างด้าวเข้ามาเป็นคนไทย แล้วยกเลิกการกระทำความผิดต่างๆ ไม่ให้อยู่ในสารระบบว่าเคยกระทำความผิดมา ล้างมลทินให้เขาขาวสะอาด และให้เป็นคนไทย โดยไม่มีมลทินใดๆ ไม่มีด่างพร้อยใดๆ อยากจะให้เขาเป็นคนไทยมาก เลยต้องยกเลิกว่าคนกระทำความผิดเหล่านั้น ขาวสะอาด ฟอกขาวให้คนเหล่านั้น แต่คนไทยเสพยาเสพติดก็ติดคุกติดตาราง ยังมีประวัติในนั้นเลยว่าคุณเสพยามานะ คุณทำผิดกฎหมายไทยอยู่นะ เนี่ยแหละค่ะ คือความอัปยศของคนไทยที่สนับสนุนคนเหล่านั้น ฝากคนไทยนะคะ ถ้าอยากจะให้บ้านเมืองของเราสงบสุข ไม่มีโจร ไม่มีขโมย ไม่มีคนนะคะ เข้ามาแล้วทำให้คนไทยเดือดร้อน หยุดการกระทำเหล่านั้นค่ะ หยุดสิ่งนั้น ค้านสิ่งนั้นให้ได้ ถ้าคนไทยยังไม่ช่วยกันออกมาค้าน ประเทศไทยเราก็จะตกอยู่นะคะ ในสิ่งที่เรามองเห็นต่างประเทศเขาเป็น อย่าเดินตามต่างประเทศ นโยบายของเขาทำประเทศวุ่นวายขนาดไหน ต้องหันไปศึกษา ไม่ใช่ไปเที่ยวแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ว่ามีเขาจัดสรรไปว่าตรงนี้ไปแล้วปลอดภัย ตรงนี้ไปแล้วปลอดภัย แต่ไอ้ที่ไม่ปลอดภัยเขาไม่พาคุณไปหรอกนะ นอกจากคุณจะไปกันเองแล้วไปดูเลยว่าตรงไหนบ้างที่เข้ามาแล้วบ้านเมืองเขาวุ่นวายเป็นลักษณะแบบไหน คุณไปเห็นกับตาแล้วคุณจะรู้ว่าต่างประเทศมันไม่ได้ปลอดภัยทุกที่เลย มันมีคนที่ทำผิดกฎหมายมากมาย จับแล้วปล่อยเหมือนกัน จับแล้วปล่อยทำอะไรไม่ได้นะ นะคะ คนในชาติหรือคนที่เข้าไปร่วมลงทุนในประเทศของเขา แม้แต่นักธุรกิจรวยมหาศาลยังอยากจะหนีประเทศของเขาเลย ใครสามารถให้เขาไปอยู่แบบถาวรประเทศไหนให้เขาได้ เขาพร้อมจะออกจากสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไป ว่าคุณสามารถรับรองให้ฉันอยู่ในประเทศของคุณได้ตลอดชีวิตไหม มีผืนแผ่นดินให้ฉันอาศัยอยู่ได้ตลอดชีวิตทั้งครอบครัวรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป ให้ได้ไหม ฉันพร้อมเลย พร้อมจะย้ายออกจากประเทศนี้แล้วไปอยู่ประเทศที่สามที่ให้ฉันในส่วนนั้นได้ ทำไมประเทศไทยไม่ลองคิดพิจารณา นักธุรกิจนักการเมืองนะคะ ต้องหันมาคิดสิ่งนี้ได้แล้วนะคะ ว่าคนไทยเราในอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง ถ้าไทยเรายังยอมต่างชาติหนุนต่างด้าวให้มาเป็นคนในประเทศนะคะ คิดกันได้แล้วนะคะ คนไทยตื่นตัวกันเถอะค่ะ ถ้าคนไทยไม่คัดค้านในวันนี้ คนไทยจะเสียใจในภายภาคหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ